ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง ไมค์บ่าวลาวนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตสถานการณ์รถไฟฟ้าโมโนเรลล่าสุดนะครับผมหรือว่ารถไฟฟ้า สายสีชมพูนะครับผม อันนี้เราก็จะถ่ายความละเอียด 4K UHD นะครับผม ความละเอียด 8K เราเคยทำลงไปแล้วนะครับผมเราจะมาแยกเป็นหมวดหมู่นะครับ ตอนนี้เราก็จะถ่ายเป็นโหมด 4K UHD ดูนะครับว่าความละเอียดมันแตกต่างกันมากไหมนะครับผม กันนี้เป็นรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับหรือว่าเป็นรถไฟฟ้าโมโนเรลนะครับผม อันนี้ได้ยินแว่วๆมาว่าจะ เปิดให้บริการวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้นะครับผมซึ่งนั่นก็เป็นเดือนนี้เองนะครับผมตอนนี้เราก็เริ่ม นับถอยหลังนะครับวันนี้ก็วันที่ 6 แล้วนะครับผม เหลืออีกไม่กี่วันนะครับก็รอดูว่ามันจะเป็นข่าวจริงหรือว่า ข่าวปลอมนะครับผมได้ยินแว่วๆว่าจะเปิดให้ประชาชนคนไทยได้นั่งฟรีนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็เป็นสถานี รามอินทรากม.9 นะครับผมซึ่งติดกับสถานีแฟชั่นไอแลนด์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นไม้ประดับนะครับผมเขาก็ทำการปลูกไม้ประดับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยงามเลยนะครับ ในขนาดผมไม่ใช่คนไทยผมยังตื่นเต้นแทนคนไทยเลยนะครับผมที่จะได้ ใช้งานรถไฟฟ้าโมโนเรลนะครับผม ผมคิดว่ามันน่าจะสะดวกสบายขึ้นนะครับผม ถ้าเทียบกับรถยนต์ปกตินะครับเพราะว่า รถมันค่อนข้างติดนะครับผมถนนเส้นนี้ อาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างนะครับอาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดนะจริงๆ แล้วก็อยากพูดลาวนะแต่ว่า กลัวว่าแบบส่วนใหญ่ก็คนที่เข้ามาดูก็อาจจะเป็นคนไทยมากกว่าคนลาวนะครับผมก็ เลย กลัวคนที่เข้ามาฟังแล้วไม่เข้าใจนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าเวลาเข้ามาประเทศเขาแล้วแบบก็ยังพูดลาวอีกนะครับผม ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำเป็นคลิปแนวไหนดีนะครับว่า จะพากย์เสียงเป็น ภาษาลาวเลยหรือว่าจะพากย์เป็นภาษาไทยดีนะครับผมตอนนี้ก็อยากให้ FC หรือว่าคนที่ดูไมค์บ่าวลาวอยู่คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมเพราะว่ายังเลือกไม่ถูกนะครับว่าจะพูดเป็นภาษาไหนดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ต้องถ้าเกิดพูดเป็นภาษาไทยหรือว่า มันอาจจะไม่ดีนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผม เราก็มาถ่ายอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดให้ดูเฉยๆนะครับเผื่อว่าคนที่แบบ ยังไม่เคยดูนะครับผมว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับหรือว่ามันใกล้จะเสร็จหรือยังนะครับผม ตอนนี้คือ พวกรางสถานีรถไฟฟ้าคือเสร็จพร้อมใช้งานหมดแล้วนะครับผม สำหรับที่ผมขึ้นไปดูมาแล้วนะครับ หลายสถานีแล้วตอนนี้เขาเสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ให้คนไปลองใช้งานดูเท่านั้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับรถไฟฟ้าโมโนเรลหรือว่ารถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับผม ตอนนี้เป็นสถานีฝั่งนู้นเป็นแฟชั่นไอแลนด์อีกฝั่งนี้ก็เป็นสถานีกม.9 นะครับผม สถานีแฟชั่นไอแลนด์ก็น่าทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับ ตรงนั้นมันเป็นห้างนะครับผมเป็นห้างสรรพสินค้าหรือว่าเป็นบิ๊กซี พวกที่จะไปซื้อของเครื่องใช้ต่างๆ ก็เป็นห้างใหญ่นะครับ ตรงนั้นก็น่าจะคนแน่นนะครับผม ส่วนสถานีแฟชั่นรามอินทรากม.9 ก็เป็นโรงพยาบาลนะครับ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง ไมค์บ่าวลาวไว้ด้วยนะครับผม